สวัสดีค่ะ มาพบกับกระต่าย Bunnymamoon นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนแต่งหน้าในลุคของ สาวหวานนะคะ ในฉบับปี 2022 นี้นะคะ ปีนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอางอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ลุคนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องสำอางที่ออกไปแล้วเมื่อประมาณปี 2 ปี 3 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือยังไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอางใหม่เลยเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าที่เราลงสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นเบอร์ 02 นะคะ เป็นรองพื้นแบบซองนะคะของนามิ ซองสีดำที่ขายในเซเว่นนะคะ เราก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ลงไปเลย โอ้ข้างที่ลงรองพื้นไปแล้วนะคะ กับข้างที่ยังไม่ได้ลง มันจะมีรอยแดงรอยดำจากสิวอยู่นะ ส่วนนี้ข้างนี้ที่ลงก็คือแบบ สีผิวมันดูสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ แต่ว่าพวกรอยสิวก็ยังแบบไม่ได้ปกปิดมิดขนาดนั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลงที่คอด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ของแบรนด์นามิเหมือนกันนะคะ จะเป็นสี Natural Bright นะคะ แล้วก็จะลงบริเวณใต้ตา แล้วก็ ตรงรอยของเรานะ แป้งเซตใต้ตาตรง ที่เราลงคอนซีลเลอร์ไว้นะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันนะ จะใช้เป็นแปรงปัดคิ้วแบบนี้นะคะ ปัดพวกเศษแป้งแล้วก็เศษรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ออกก่อนนะคะ วันนี้จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของเจ้านางนะคะ สี 01 Espresso Brown นะ
ร่างโครงคิ้วก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆเติมส่วนของหางคิ้ว แล้วก็กลางคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ใช้แปรงปัด เกลี่ยให้สีมันฟุ้งนะ เราจะไม่ค่อยเขียนตรงบริเวณหัวคิ้วเท่าไหร่ จะเขียนช่วงบริเวณกลางคิ้วแล้วก็หางคิ้วนะคะ
แล้วก็เราจะมาปัดเศษแป้งที่เราลงไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลง contour หน้ากันนะ แต่ใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะ ใช้ในการวาดเส้นให้น้อง ให้มันแลดูแบบ
ปีกจมูกมันเล็กลง มันจะช่วยได้ไหม มันจะช่วยได้ไหม
อันนี้เป็น palette แต่งตาของ Q Paste นะคะ รุ่นตลับจิ๋วๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะใช้สีนี้ในการลงเปลือกตานะคะ ลงเป็นพื้นตาเลยนะ แล้วก็ใช้เป็นแปรงนะคะ ปัดตรงใต้ตาล่างแบบนี้ ปัดลากมาตรงหางตานะ แล้วนะคะ เราจะใช้เป็นสีตัวนี้ที่มันจะเป็นสีเทาๆเข้มๆหน่อยนะ จิกมันนิดนึง อันนี้เราจะมาทาบริเวณหางตา แล้วก็เราก็จะมาลงสีแก้มนะคะ เป็นสี ปัดแก้มในตลับของเขาเลยนะคะ อันนี้เราจะปัดตรงบริเวณหน้าแก้ม แล้วก็เราก็จะมาลงเป็นตัว Eyeshadow Liquid นะคะ อันนี้เป็นของ C2C นะ สี 05 Cherry Shimmer นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาลงลิปนะคะ อันนี้เป็นลิปกลอสของ Golden Rose นะ เป็นสี 04 นะคะ Peachy Nude นะ ก็จะเป็นลิปกลอสที่มันมีสีนะ แต่ว่าสีเขาจะ ไม่ได้ชัดนะ สีค่อนข้างที่จะกลืนไปกับสีพื้นปากของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ ทำผม มาให้ดูนะคะ Finish look ที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะแนะนำเราว่าให้แต่งหน้าเป็นแนวไหนโทนไหนหรือว่าแนะนำเครื่องสำอางตัวไหนนะคะที่ใหม่ๆหรือว่าเครื่องสำอางตัวไหนที่ทุกคนเห็นว่ามันดี มันใช้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะ